โรคอหิวาต์เป็ดไก่นะคะ เป็นโรคที่ระบาดเกือบทุกประเทศทั่วโลกค่ะ มีอัตราการป่วยและอัตราการตายสูง บางคนก็เรียกว่าโรคห่านะคะ เพราะว่าทำให้ไก่ตายเป็นจำนวนมากและรวดเร็ว เป็นโรคที่ติดต่อร้ายแรงพบได้ในไก่ เป็ด ห่าน ไก่งวง หรือสัตว์ปีกชนิดอื่นๆค่ะ รวมทั้งนกหลายๆชนิดนะคะ เป็นได้ทุกระดับอายุค่ะ ระบาดได้ในทุกฤดูกาล สาเหตุนะคะ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียพาสเทอเรลลา มูโทซิดานะคะ การติดต่อนะคะค่ะ ติดต่อโดยการกินอาหารหรือน้ำที่มีเชื้อโรคเข้าไป การหายใจติดต่อกันค่ะ ในขณะที่สัตว์อยู่ใกล้ชิดกันค่ะ ค่ะ เชื้อโรคติดต่อไปยังอุปกรณ์การเลี้ยงค่ะ หรือว่าติดต่อจากอุปกรณ์ที่ภายในโรงเรือนค่ะ มีเชื้อปนเปื้อนในดิน เป็ดและไก่ค่ะ เลี้ยงใกล้แหล่งน้ำนะคะ เมื่อมีซากเป็ดซากไก่ที่ป่วยตายด้วยโรคนี้นะคะ และขับถ่ายลงในแม่น้ำนะคะ อาจทำให้เชื้อโรคแพร่กระจายไปตามกระแสน้ำได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็การเคลื่อนย้ายเป็ดไก่ที่เป็นโรคระบาดนะคะ ไปสถานที่อื่นๆทำให้เชื้อโรคระบาดขยายวงกว้างขึ้นค่ะ ค่ะ อาการของโรคนี้นะคะมี2ชนิดค่ะ คือชนิดที่ร้ายแรงเฉียบพลันกับชนิดที่เรื้อรังนะคะ เป็ดไก่ป่วยตายกระทันหันนะคะ ชนิดที่ร้ายแรงค่ะ เป็ดและไก่ป่วยตายกระทันหันค่ะ โดยไม่แสดงอาการให้เห็น หรือพบไข้สูง มีน้ำมูก น้ำลายไหลเป็นเมือก หัวตก และก็หน้าและหงอนมีสีม่วงคล้ำค่ะ หายใจลำบากและหายใจถี่ เบื่ออาหาร กระหายน้ำ ท้องร่วง แล้วก็มีอุจจาระสีเหลือง ขนร่วงตายภายใน 2-3 วันค่ะ ค่ะ แล้วก็ชนิดเรื้อรังนะคะ เกิดจากพวกที่ป่วยและไม่ตาย บางครั้งอาจจะป่วยนานเป็นเดือน มีอาการหงอยซึม พบลักษณะบวมที่เหนียง โพรงจมูก ข้อขา ข้อปีก ฝ่าเท้า แล้วก็บริเวณก้น ตาแฉะ หายใจเสียงดังค่ะ ค่ะ ร่องรอยการเกิดโรคนะคะ ชนิดที่ร้ายแรงหรือเฉียบพลันนะคะ จะพบจุดเลือดออกที่บริเวณกล้ามเนื้อหัวใจ กระเพาะอาหารแท้ กระเพาะบด เยื่อบุช่องท้อง ลำไส้เล็กอักเสบ มีเมือกและก็เลือดออกค่ะ ตับขยายใหญ่และมีจุดเนื้อตายสีเทาเล็กๆกระจายไปทั่วในไก่อาจจะพบไข่แตกในช่องท้องก็ได้ค่ะ ค่ะ ชนิดที่เรื้อรังนะคะ พบเยื่อตาขาวอักเสบนะคะ เหนียงบวม ข้อต่อบวม แล้วก็มีหนองอยู่ภายในค่ะ ค่ะ การป้องกันนะคะ 1 ทำความสะอาดภายในเล้าเป็นประจำค่ะ 2 ภายในโรงเรือนต้องอากาศโปร่งโล่ง อากาศถ่ายเทดี เย็นสบายไม่อบอ้าวค่ะ 3 ค่ะ ไม่ควรเลี้ยงเป็ดและไก่หนาแน่นจนเกินไป 4 มีตาข่ายหรือวัสดุป้องกันตัวนำโรคนะคะ 5. กำจัดแมลงที่เป็นตัวนำโรคค่ะ เช่น แมลงวัน แมลงสาบ แมลงหวี่ค่ะ ค่ะ 6 นะคะ กรณีที่เลี้ยงสัตว์ใกล้แหล่งน้ำนะคะ ต้องระวังซากเป็ดซากไก่ที่ลอยตามน้ำมาค่ะ และงดการนำน้ำจากบริเวณนั้นมาใช้ค่ะ ถ้าจำเป็นต้องใช้ต้องมีการฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อหรือว่าด้วยการต้มก่อนค่ะ ค่ะ 7 นะคะ มีมาตรการป้องกันการควบคุมโรคจากคนภายนอกเข้าที่เข้าออกฟาร์มค่ะ 7 นะคะ กรณีที่มี ไก่หรือเป็ดตายนะคะ ควรนำซากส่งตรวจ 3-5 ตัวนะคะ ซากที่เหลือก็คือนำไปเผาทำลายละค่ะ ให้ไวที่สุดค่ะ แล้วก็ 9 นะคะฉีดวัคซีนค่ะ เป็นวัคซีนแบคทีเรียชนิดเชื้อตายค่ะ ชนิดบลอดแบคเทอรีนนะคะ จะช่วย ทำให้ ลดการติดโรคน้อยลงค่ะ ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ